สวัสดีครับ ผมชื่อ Tee Russameecharoen อยู่ชั้นม สี่ ห้อง หนึ่ง เลขที่ ยี่สิบสี่ ครับ ในวันนี้ผมจะมาอธิบายหลักการทำงานของอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนครับผม โดยคลิปวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายงานการพัฒนาโครงงานของวิชาวิทยาการคำนวณครับ นี่เป็นโดรนนะครับ โอเคมาอธิบายกันเลยนะครับ โดรนนี่ถ้าที่ทุกท่านจะเห็นก็คือจะมีสี่ใบพัดนะครับ โดยการที่โดรนเนี่ยจะอยู่ในอากาศได้โดยใช้ใบพัดหลัก สี่ ใบพัดนะครับ ตัวใบพัดเราจะเรียกว่า propeller นะครับ นี่นะครับ โดยใบพัดหลักนะครับ จะมีอยู่ สอง ใบพัดที่หมุนในทิศทางเดียวกัน และอีก สอง ใบพัดที่หมุนในทิศทางตรงข้ามกันนะครับ โอเค ก่อน ก่อนที่เราจะไปดูทิศทางการหมุนนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าตัวใบพัดของโดรนนะครับ จะมีลักษณะเหมือนภาพตัดขวางนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จะไม่ได้เป็นเหมือนกับแผ่นเรียบๆนะครับ จะมีเป็นภาพตัดขวางแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีลักษณะเอียงขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวใบพัดเวลาหมุนจะหันด้านที่เอียงขึ้นนะครับ หมุนไปแบบนี้นะครับ ซึ่งแต่ละข้างมันจะมันจะเอียงไม่เหมือนกันนะครับ จะเอียงกลับด้านกันนะครับ เนื่องจากว่ามอเตอร์เนี่ยจะหมุนในทิศทางตรงข้ามกันนะครับ ตัวภาพตัดขวางตรงนี้เนี่ยนึกภาพง่ายๆ ก็จะคล้ายๆกับปีกเครื่องบินนะครับ ที่เป็นตัวยกตัวเครื่องบินขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเราไปดูที่การหมุนนะครับ ใบพัดนะครับ ก็จะมีการหมุนสลับกันนะครับ โดยการที่จะหมุนสลับกันในทิศทางเฉียงกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มอเตอร์นี้กับมอเตอร์นี้นะครับ หมุนในทิศทางตามเข็มนาฬิกา มอเตอร์นี้กับมอเตอร์นี้ก็จะหมุนในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาครับผม โอเคนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้นะครับ การที่ใบพัดหมุนนะครับ จะเกิดแรงบิดหรือว่า torque ดังนั้นเนี่ยก็จะต้องออกแบบให้มีใบพัดอีก สอง ใบพัดหมุนในทิศทางตรงข้ามกันเพื่อแก้ torque นี้นะครับทำให้โดรนสามารถลอยนิ่งๆได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราทำการสตาร์ทมอเตอร์นะครับใบพัดก็จะหมุน หลังจากนั้นพอเราเร่งเครื่องโดรนก็จะค่อยๆยกตัวขึ้น โดยที่ใบพัดทั้ง สี่ ใบพัดก็จะหมุนในความเร็วที่เท่าๆกันนะครับ หมุนในรอบเท่าๆกัน เนื่องจากว่าทำให้โมเมนตัมเชิงมุมหรือว่าแรงบิดนะครับของทั้งสองด้านนะครับ มันหักล้างกันจนมีค่าเท่ากับศูนย์ครับ ดังนั้นโดรนเนี่ยก็จะลอยนิ่งๆ ไม่เอียงไม่หมุนนะครับ หลักการก็จะคล้ายๆกับหลักการทำงานของเฮลิคอปเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนำหลักการทำงานของเฮลิคอปเตอร์มาอธิบายเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ นี่เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ โดยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะสังเกตว่าเฮลิคอปเตอร์ส่วนใหญ่จะมีใบพัดหลัก หรือว่า main rotor อยู่ที่ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีใบพัดหางหรือว่า tail rotor นะครับ เมื่อใบพัดเฮลิคอปเตอร์หมุนเนี่ย จะเกิดแรงบิดหรือ torque ทำให้ตัวเฮลิคอปเตอร์หมุนในทิศทางตรงข้ามกัน ดังนั้นเนี่ย ตัวผู้ออกแบบก็จะต้องออกแบบให้มีใบพัดหางนะครับ เพื่อแก้แรงบิดนะครับทำให้เฮลิคอปเตอร์สามารถลอยนิ่ง ๆ ได้นะครับ โดยที่เวลาที่เฮลิคอปเตอร์ขึ้นนะครับ เมื่อใบพัดหลักหมุนเร็วขึ้น ใบพัดหางก็จะต้องหมุนเร็วขึ้นตามไปด้วยนะครับ เพื่อหักล้างกันนะครับ เช่นเดียวกับโดรนนะครับ ส่วนโดรนนะครับก็จะคล้ายๆกับเฮลิคอปเตอร์ที่มี สอง ใบพัดในลักษณะนี้นะครับ โดยเฮลิคอปเตอร์ที่มี สอง ใบพัดจะไม่มีใบพัดหางนะครับ โดยจะออกแบบให้มี สอง ใบพัดแบบหมุนในทิศทางที่ตรงข้ามกันนะครับผมเพื่อแก้ torque ของใบพัดแต่ละอันนะครับผมนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผม